กินไข่ได้กี่ฟองต่อวันถึงจะดีต่อสุขภาพนะครับ หลายคนคอมเมนต์เข้ามาถามหมอหมีเยอะเลยนะครับ ว่าวันหนึ่งเนี่ยเราสามารถรับประทานไข่เนี่ยได้เท่าไหร่นะครับ ถึงจะดีต่อสุขภาพ รับประทานมากเกินเท่าไหร่ ถึงจะทำให้สุขภาพเสียนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าไข่เนี่ยแต่ละเมนูเนี่ยก็จะให้พลังงานหรือว่าให้สารอาหารที่แตกต่างกันไปนะครับ ถ้าไข่ต้มเนี่ยนะครับให้พลังงานแค่ เจ็ดสิบ กิโลแคลอรี่เท่านั้น แต่ถ้านำไปทำไข่ดาวเนี่ยอาจจะประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่ แต่ถ้านำไปทำไข่เจียวนะครับ โอ้โห นี่พุ่งกระฉูดเลยครับ สองร้อย กิโลแคลอรี่ขึ้นนะครับ ดังนั้นถ้าจะให้ดีต่อสุขภาพรับประทานเป็นไข่ต้มนะครับ แล้วก็แนะนำว่าสำหรับคนที่แข็งแรงนะครับ ไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรนะครับ สามารถรับประทานไข่ต้มได้วันละประมาณ หนึ่งถึงสอง ฟองได้เลยไม่มีปัญหาครับ แต่สำหรับคนที่อายุเริ่มเยอะขึ้นนะครับ อายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไป มีโรคประจำตัวไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน ไขมัน ความดันนะครับ หรือว่าโรคอะไรต่างๆเหล่านี้ แนะนำว่าจะต้องจำกัดปริมาณสักเล็กน้อยนะครับ อาทิตย์หนึ่งอาจจะรับประทานแค่ สาม ฟอง สี่ ฟอง หรือไม่เกิน ห้า ฟองเท่านั้นครับ ก็จะดีต่อสุขภาพนะครับ แต่เน้นย้ำนะครับ ต้องเป็นไข่ต้มนะครับ